ดาวน์ซินโดรม Day เนี่ยก็จะเป็นลักษณะคือรณรงค์ทั่วโลกเลยนะครับก็จะมีทั้งสองส่วน
ค่ะ
ส่วนที่ 1 ก็คือให้สังคมเนี่ยยอมรับเข้าใจแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำส่วนที่ 2 ก็คือจะทำให้พ่อแม่เนี่ยตระหนักรู้ว่าเอ๊ะถ้าเรามีลูกเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาการเขาได้ไปถึงไหน แล้วเราสามารถที่จะพยายามรณรงค์ให้เขาเนี่ยพาลูกออกนอกบ้านนะครับคือบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะพอมีลูกเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ย ลูกไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับเหมือนสมัยก่อนเนี่ยก็จะบางทีบางคนก็ขังไว้ด้วยบางคนก็ผูกเชือกไว้อีกต่างหากกับกาย
อืม อา โอ้มีเรื่องเล่าที่เจ็บปวดมามากนะสมัยก่อนนะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับเราก็เลยพยายามที่จะรณรงค์ให้เกิดความเข้าใจนะครับว่าสามารถที่จะใช้ชีวิตได้เหมือนคนทั่วไปเลย ออกไปเดินข้างนอกได้
อืม
ไปเรียนหนังสือได้ ไปมีงานทำมีครอบครัวยังได้เลยครับคุณหนิงครับฮะก็เลยพยายามที่จะรณรงค์สิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในให้เป็นจริงให้ได้ครับ
อื มๆๆ ค่ะสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยนี่คือมีมานานหรือยังคะ
โอ้ก็นี้40 กว่าปีแล้วครับคุณหนิง
40 กว่าปีแปลว่าก็เข้ามาดูแลผ่องถ่ายกันหลายรุ่นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เพื่อที่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
จะพัฒนาเด็กๆกับครอบครัวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ถึงวันนี้เนี่ย พัฒนาการทั้งในแง่ของครอบครัวเองเด็กๆที่เป็นดาวน์ซินโดรมในสังคมในเวลานี้รวมไปถึงท่าทีเสียงตอบรับและความเข้าใจของสังคมมันดีขึ้นมากขนาดไหน
โอ้ก็ต้องบอกเลยว่าเราได้เสียงตอบรับจากสังคมเนี่ยดีมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ดีไม่พอที่แบบที่จะทำให้เด็กของเราเนี่ยไปที่ไหนนะครับสมัยก่อนเนี่ยผมจำได้เลยตอนที่มีลูกใหม่ๆเนี่ยไปที่ไหนมีคนจะมองนะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นสิ่งแปลกปลอมในสังคมอะนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราไปที่ไหนคนยอมรับมากขึ้นนะครับ
อืมๆ อืมๆ อืม คือมองก็ด้วยสายตาปกติเหมือนกับเข้าใจมาก่ขึ้นว่า
สายตาเปลี่ยนไปใช ค่ะ
ใช่
เด็กไม่เหมือนคนอื่นนะตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ใช่
พ่อแม่ก็มั่นใจมากขึ้นเด็กๆก็
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
มั่นใจมากขึ้น
ใช่เดี๋ยวนี้ก็คือมองด้วยความชื่นชมด้วยซ้ำไปนะบางคนเข้ามาแสดงความชื่นชมเนี่ยที่บ้านก็มีนะทำไงถึงจะเก่งเหมือนน้องบ้างทำไงถึงจะเก่งแบบนี้ได้บ้างทำไงมาบางทีกับกลายเข้ามาขอวิธีแนะนำอีกต่างหาก
อา
ครับ
กลายเป็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับ
สายตายอมรับมากขึ้นค่ะซึ่งแต่ก่อนมองเหมือนแบบ
<chuckles> อืม
หือทำไมหน้าเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดทุกคนแต่เดี๋ยวนี้แบบสายตามีอ่อนหวานขึ้นมองเราแล้วยิ้มขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ก่อนแบบยังมองแบบแปลกๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ความรู้สึกพ่อแม่ก็ดีขึ้น
อืม อืม อืม
เราก็ชื่นใจที่สังคมมายอมรับพวกเขามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอืม
อื มๆๆงานกิจกรรมที่จัดขึ้นทุกๆปีอย่างที่คุณสุชาติเล่าให้ฟังว่าในแต่ละปีก็ต้องการที่จะตอกย้ำสร้างความรู้ความเข้าใจขยายผลความร่วมมือเพิ่มมากขึ้นลดความเหลื่อมล้ำให้เล็กลงเล็กลงจนกระทั่งไม่เหลือเลยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะคะในงานในปกติแต่ละปีมีอะไรบ้างคะแม่อุ้ม
งานส่วนใหญ่เราก็จะเป็นแบบเหมือนกับเราให้กำลังใจผู้ปกครองที่มาให้สังคมเนี่ยมองเห็นลูกๆว่าลูกๆอะสามารถทำได้ออกมาอยู่ร่วมสังคมได้คือเรามีการแสดงบนเวที
อืม
คราวนี้ยิ่งการแสดงเยอะเพราะว่าเราหลากหลายมากจากทุกภาค
อ๋อ
คือแบบตั้งแต่ 10 โมงเช้าเป็นต้นไปเนี่ยบนเวที Run ตลอดเลย มีการแสดงจากภาคเหนือ
อืม
ภาคกลาง ภาคใต้ อีสานมาหมดทุกจังหวัด
แปลว่ามีเด็กๆและผู้ปกครองอยู่ในสมาคมเนี่ยทุกภาคทั่ว
ใช่ ทุกภาค
ทั่วประเทศ
ประเทศ
ใช่
แต่ละปีก็คือมารวมตัวกันแสดงศักยภาพ
ใช่งานวิ่งนี่จะใหญ่สุดใช่
ใช่
ค่ะ
ปีนี้ประมาณสัก 1,500 คนนะครับคุณหนิงครับ
โอ้
ที่ตอบรับมาที่จะมาร่วมงานกับเราเนี่ยแหละครับอืม
อ๋อค่ะกิจกรรมเรื่องวิ่งเนี่ยซึ่งเป็นจุดเด่นของปีนี้เนี่ยคือยังไงคะ
ค่ะ จุดเด่นปีนี้คืออย่างที่บอกคือการแสดงเยอะจริงๆ เยอะหลากหลายมากมายจนแบบเวลาแทบจะไม่มีลงอะค่ะ <laughs> คือเราต้องแบบลำดับการแสดงตลอดทั้งวันนะคะ มีทั้งวันแล้วก็เรา
คือเรียกว่าทุกคนน่ะส่งการแสดงเข้ามาบอกว่าพร้อมอยากจะแสดงอะไรอย่างงี้
ใช่ คือทุกคนแบบเหมือน ใช่ เหมือนอยากให้โลกรู้ว่าลูกเราอะทำได้
นำเสนอ
แล้วก็ทำได้ดีด้วย
อืม
อยากให้ทุกคนเห็น อยากให้ทุกคนมาร่วมงานวิ่งด้วย จะได้เห็นภาพน้องๆ ซึ่งมันมีความน่าเอ็นดูจริงๆ แต่ละคนแต่ละบุคลิกเนี่ยคือแตกต่างกันหมด แล้วก็น่าเอ็นดูน่ามอง คือมันสนุกทั้งวันแน่ๆค่ะบนเวทีค่ะ
แปลว่าส่วนที่วิ่งก็วิ่ง
วิ่ง Night Run
ส่วนที่เป็นกิจกรรมก็คือมีกิจกรรมบนเวทีแล้วก็พ่
ใช่ กิจกรรมบนเวทีใช
วกนิทรรศการอะไรต่างๆแลกเปลี่ยนเรียนรู้อะไรต่างๆก็คือมี
เราก็
มี
ตลอดทั้งวันด้วย
จะมี
ตลอด
ไหมคะ
บูธวิชาการของสถาบันราชานุกูลมาให้ความรู้ในงานด้วยค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆในงานด้วยอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นอกจากนั้นเรายังมีขายของสำหรับผู้ปกครองเพราะบางคนเนี่ยเวลาสมมุติว่ามีลูกแบบนี้ก็อาจจะต้องมีภาระเรื่องค่าใช้จ่ายสูงกว่าคนอื่นเนี่ยเราก็จะส่งเสริมนะครับเรื่องเอาสินค้ามาขายมาจำหน่ายในงานด้วยก็อาจจะไปสนับสนุนพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับที่พยายามผลิตสินค้าแล้วก็ให้ลูกมีส่วนร่วมในการทำสินค้าตัวนั้นด้วยครับ
ค่ะ อ๋อ อ้อบางทีเป็นกิจกรรมในบ้าน
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ทำงาน handmade นู่นนี่นั่น
ค่ะ
ครับ
ขายแล้วก็หารายได้ด้วยสมมุติว่าดูรายการเราอยู่แล้วอยากจะร่วมวิ่งด้วยหรืออยากจะสนับสนุนกิจกรรมทำยังไงคะแม่อุ้ม
ก็ลงทะเบียนค่ะ เรามีเพจของสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยใน Facebook อะค่ะ เข้าไปดูได้เลย เราจะมีลิงก์ให้ลงทะเบียนวิ่ง ก็คือสามารถลงลิงก์แล้วก็จะมีน้องออฟฟิศนะคะ ตอบลิงก์แล้วก็ซื้อ คือติดต่อเรื่องลงทะเบียนไปงานวิ่งได้อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเสื้อของเราเนี่ยเรามีราคานะคุณหนิงก็คือ521 บาท421 321
ที่21 เพราะ
ทำไมที่ 21 เพราะ
อ่า
ว่าต้องเป็นสัญลักษณ์
อะไร <chuckles> ใช
ใช
ของดาวน์
่
่
ซินโดรม
ใช่
ถูกต้องฮะ
ตัวโครโมโซมที่มันเกินมาเนี่ยแหละ ตัวที่
อ
21 นี่แหละสำ
21
ืม
คัญ <chuckles> ทำให้
ค่ะ
ก็เลย
ลูกเราน่ารักไปหมดตัวโครโมโซม
เป็นที่มาของวันที่
อืม
ใช่
21 มีนาคม
ใช่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยมีสัญลักษณ์เป็นวันที่21 ซึ่งมันคือโครโมโซม
ครับ
โครโมโซม
คู่ที่21 ซึ่งเกินมาจากคนอื่นๆเขา
11
ครับ
ทำให้เด็กๆเป็นเด็กพิเศษ
ใช่
ที่เรียกว่าเป็นดาวน์ซินโดรมนะคะแต่ว่าทุกคนก็ปั้นให้เป็นดาวได้เหมือนกับที่เราเห็นมาตั้งแต่ต้นรายการ
ค่ะ
แล้วปีนี้เราพยายามที่จะทุกทีเราเคยจัดตอนเช้าเรารู้ว่าเด็กก็ต้องตื่นเช้าค่อนข้างที่จะลำบากนิดหนึ่งปีนี้เราเลยจัดเป็นวิ่งตอนเย็นครับเป็นไนท์รัน
เนี่ยสิเลยเป็น Night Run เป็น Night Run ครั้งแรก
ใช่ ครับ
ใช่ ครั้งแรกเลย
อื
ใช่
ค่ะ
ม
ฮะ